ธรรมะสวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้ก็พบกันอีกนะ วันพุธที่ 22 แล้ว พุธที่ 22 แล้ว นักเรียนก็มาดูการบ้านของวันอังคารที่ 21 วันอังคารที่ 21 เนี่ย ก็จะมีหน้า 192 นะ 192 ปรากฏว่าเราครูให้นักเรียนเขียนประมาณไว้แล้วใช่ไหม ก็เป็นอันนี้ทำให้ดูแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะตอบไปแล้วข้อ 1 เพราะนั้นพูดข้อ 2 เลย ข้อ 2 เนี่ยครูประมาณพร้อมกับนักเรียนไปแล้วก็คือเอา 40 หารด้วย 1,600 ตอบ 40 ครับ ตอบ 40 ถูกไหม ส่วนของจริงเอา 37 ไปหาร 1,591 จริงๆ ได้ 43 เพราะฉะนั้นบรรทัดสุดท้ายเราก็เอา 40 น้อยกว่า 43 ข้อนี้น้อยกว่าครับ ต่อมาข้อ 3 เอา 100 หาร 20,000 ตอบ 200 ครับ ตอบ 200 แล้วก็เอา 95 หาร 21,945 ตอบ 231 ปรากฏว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นไงครับ 200 น้อยกว่า 231 ข้อที่ 4 32,000 หารด้วย 80 ได้ 400 ได้ 400 ส่วน 81 หารด้วย 30,000 หาร 35,235 ได้ 435 ปรากฏว่า 400 น้อยกว่า 435 ครับ ต่อมาหน้า 193 เอา 52 ไปหารจริงๆเลยได้ 48 ครับ ได้ 48 เพราะฉะนั้นตอบกอไก่คือ 48 ขอไข่เอา 2,500 หาร 50 ตอบ 50 เพราะฉะนั้นเราก็เขียนคอควายว่า 48 ใส่เครื่องหมายประมาณเป็นลูกคลื่นนะ 48 ประมาณ 50 ต่อไปข้อ 2 กอไก่ตอบ 85 กอไก่ตอบ 85 ขอไข่ตอบ 90 ขอไข่ตอบ 90 เอา 85 ประมาณ 90 ครับ เราก็เขียนว่า 85 ประมาณ 90 ครับ แล้วก็ข้อ 3 กอไก่ตอบ 56ขอไข่ตอบ200เพราะฉะนั้นประมาณ2เราก็เขียนคอควายว่า256ประมาณ200นะประมาณ200หรือเธอจะเขียน200ประมาณ256ก็ได้ กลับกันก็ยังได้ ต่อไปข้อ4ได้123กอไก่ได้123 123ขอไข่ได้110เราก็เอา2ตัวมาประมาณกัน123กับ110มาประมาณกันเป็นคอควาย ต่อไปข้อ5ข้อ5ก็จะกลายเป็น 35,000กอไก่ก็จะได้467 467ขอไข่ได้500เอา2ตัวมาประมาณกันก็จะได้450 467ประมาณ500ต่อไปข้อ6กอไก่ได้677 677ขอไข่ประมาณ700เราก็เอา677มาประมาณ700นั่นเอง เอาเป็นว่าการบ้านก็จบสิ้นแล้ว ต่อไปเราก็จะมาดูการบ้านของวัน190ของวันพุธนี้ครับวันที่22นะ พุธนี้122ครูจะให้การบ้าน196 197นะแล้วก็198อีกหน้าหนึ่ง3หน้าด้วยกันนะครับ197ไปถึง198นะ3หน้าด้วยกัน แต่2หน้าเนี่ย2หน้าแรกเนี่ย196กับ197เนี่ยจะเป็นใบงานที่12ครับ ใบงานที่12ครับ ครูก็จะแจ้งไว้ที่ Google Classroom เป็นใบงานที่12จะบอกเรื่องก็คือโจทย์ปัญหาการหารหน้า197 196กับ197ให้ส่ง2หน้า ส่วนหน้า198นักเรียนไม่ต้องส่งเอาไว้ครูเฉลยนะเราก็มาดูนิดนึง196นักเรียนอันนี้หน้านี้ครูจะเอาคะแนน2หน้าเนี่ยนะ เพราะนั้นนักเรียนต้องส่งและครูจะไม่เฉลยด้วย 1. นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าอ่านใจความแล้ว เป็นอะไร และตอบเท่าไหร่เลย แล้วก็ตอบ เวลาตอบเนี่ยเขาถามอะไรตอบตามคำถาม เช่นเขาถามว่า ได้ทั้งหมดกี่เข่ง นักเรียนก็จะต้องเขียนคำตอบว่า จัดใส่เข่ง จัดปลาทูใส่เข่งได้ทั้งหมด จุดๆๆแล้วก็เข่งนั่นเอง นักเรียนต้องตอบมา ตอบตัวหนังสือมาด้วยนะครับ เหมือนเดิม อันนี้นักเรียนจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้ 1 นักเรียนใช้2ได้2วิธี 1 นักเรียนถ่ายหน้า196 กับ197ที่ตอบคำถามแล้วส่ง หรืออีกวิธีหนึ่ง นักเรียนเขียนใบงานขึ้นมาแทน แต่นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์ นักเรียนตอบเลย ข้อ1ตอบ2บรรทัด นักเรียนก็ตอบข้อ1 2บรรทัด แล้วก็เอา2หน้ามาไว้อยู่ในแผ่นเดียวกัน มันจะทำให้ตรวจง่ายแล้วก็ส่งง่ายด้วย แต่ถ้านักเรียนไม่อยากจะทำใบงานใหม่ นักเรียนก็ถ่ายสองหน้าส่งครู เขียนชัดๆนะ ต่อไปดูอีกหน้าหนึ่งที่นักเรียนต้องทำโดยไม่ต้องส่งก็คือหน้า198ก็ทำคล้ายกับหน้า197นั่นแหละ อันนี้ก็นักเรียนก็ ทำส่งมานะครับ อย่าลืมนะ ใบงาน ที่ 12 ก็คือ196 กับ197 นะครับ เพราะฉะนั้นขอนักเรียนตั้งใจทำนะครับ ตั้งใจทำใบงานแล้วก็ส่งมานะครับ ส่วน198เนี่ยนักเรียนทำมาแบบ ไม่ต้องส่ง และเดี๋ยวจะเฉลย นะครับ เอาละ เพราะนั้นคลิปนี้ครูก็อาจจะเร็วหน่อยก็ขอ ลานักเรียนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ